นี่ค่ะหมวดหม่ำมาแล้วกินข้าวอยู่เลยค่ะนี่ค่ะเอาขนมปิ้งมาฝาก สาวน้อยค่ะอ้าว
วินบักทุเรียนแต่
มิ้นบักทุเรียน
ใช่
โอ้ยเอาทุเรียน
<laughs> เมาทุเรียน
จ้า
นี่ค่ะถุง
จ้าขอบคุณค่ะ
ถุงหน่อยอยู่แต่
นั่นอยู่ ตัวนี้ไปเอาไปใส่เลย ไปล่ะ
โอ้ยนี่ไง มาแล้ว
เออมาขนมอ่ะใส่ละทง
ถุงอยู่นั่นน่ะแม่
อันนี้ของข่อยดอกพ่อนะ
นี่เหมือนกัน เอาขนมมาแจกค่ะ
ไปนะแม่
บ่ท่านไหนจะเก็บเลย
เอาอันไหนลูกเอาอันไหน
มื่อนี้ว่าจะมาซื้อเนื้อไปมาซอยจุ บ่ได้ท่านไหน
แต่ทุเรียนข่อยว่าเอาทิ้งไว้ยังบาท
เอาหลายๆถุงก็ได้ลูก เอาหลายๆถุงก็ได้
อยากได้ถุงใหญ่บ่ล่ะยายบ่มีถุงใหญ่ โอ้ยเหม็นบักทุเรียน
หมอนอิงอะลูกสาวกินขนมไหม เอาขนมไปให้ลูกสาวหน่อยดิ
เหม็นทุเรียนโอ้ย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 
เอาขนมมาแจกค่ะเนี่ย
เอาอีกไหม เอาอะไรหยิบเลยหยิบเลยลูก
หยิบเลยเอาหยิบเลยลูก
มาจ้า เอาอันไหนลูก อันนี้บอก
เอาเมื่อนั้นถามไปเองเก็บนี่เลย
เอาอะไรหยิบเลยนี่ถุงกับยายเนี่ย
อยากได้ต้านหนึ่งอันนอน
หยิบเลย
อยากได้ยังแม่เสีย
เดี๋ยวยายเอาอันนี้ให้
แจก
อยากได้อะไรหยิบ
เสีย เสียหมดไป
อยากยังกับ
สิ้นแม่มาแจกสิ้นเบิดหรอบ่
หยิบเอาเลยลูก
อยากได้เงินผู้มามัน
บอแมน
เอิ้นคนในน้องๆในวงเมานะ
เอาอีกไหมนะ นี่ถุงไว้จับถุงจับถุง
เอาตั้นนี่บอก
ตันมาเอาใส่ถุงไว้เร็ว
กินบักทุเรียนเราไปจับวาง กินบักทุเรียนก็แห้งแต่ว่าหน่วยไข่แน่เนาะ
หน่วยไข่แหน่แต่มากินมันแห้งๆ
แม่
ต่อให้ก่อน
ไปเอิ้นนี่ก่อนยกไปเอามาไอ้ยกมา
ไปเหมารถ เมียบ้าน
ขับรถโรงพยาบาล
ฮะ
ถึงที่บอกทุเรียนอะไร
เมียบ้าน
เอาคือกินทุเรียนแล้วก็มารถไปโรงพยาบาล
เมารถไปโรงพยาบาล
เอารถแล้วเมียบ้าน
ผู้หนึ่งสิเมื่อบ้านผู้หนึ่งไปโรงพยาบาล
โจ๊กเอาโจ๊กเอา
ไปไม่ได้เอามาทุเรียนจ้า
มันจะมี
โอ้ยมันไม่ว่าบอกเรื่องโอ้ยแสบไปเด้อ
ก็จะแจกใครไป
บ่
ก็เจ้าก็น่าแจกใครแท้ ไปเด้สนามนี่แจกรถไป โอ้ยมาเอาใครไปเอาใครไป
เบอร์อะไร
เอกละเอาขนมให้กินลูก
โยนเลย
โอ้ไปเอกเอาขนมขนมขนม งั้นเร็ว จ้าโอ้ยแต่งหน้าสวยเลยว่ะ
ยังบ่สวย
ยังมาสวยสิเนี่ย
เอาเนี่ยไปเลือกเอาเอายังใส่ยังเลือกเอาเลยนี่ถุงอยู่นี่ ใส่เอาเจ้าถุงเอาไป
ถุงน้อยพูดไปหาถุงใหม่ ไปหาถุงใหม่
เอาเลยค่ะเลือกเลยลูกเลือกเลยเลือกเลย
เออไปแล้วไปแล้วคุณว่าเอาถุงแล้ว เอาแกงกับปิ๊บ
เอาทั้งกับปิ๊บ
ใจเย็นใจเย็น
ใจเย็น
มีไล่มูกับบอกแม่
เอาถุงมาจกเอาเอง
หาน้ำกินเลยไม่ยังมา
โอ้ยพาไปกินทุเรียนมัน
ถ้าถุงมันนั่นมันก็เอาลายไง
อันนี้เอานี้อันนี้เอานี้
มันจะไม่พอกันเขาก็เลยถุงมาจำกัดไง ถ้าถุงงูเหี้ยวมันก็เป็นคนละเต็มถุงจะถุงมันก็ได้เยอะ
แล้วยายทำไมเอาถ้วยอ่ะ
เออ
ด้วยก็มีค่ะลูก
ไม่ถ้วยฟรีเหรอ
ช่วยแม่นุ้ย
มีค่ะ
อ๋อฟรีค่ะ
โฟมฟรีของแม่นุ้ย
แม่ผม
ของนี่แหละ อาจารย์เต้า ขนม
ขนมค่ะขนม
เอามาเอามา
นี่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 มาเลยมาเลยขนมขนม
แกมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแจกขนม
พร้อมพร้อม
แต่แบบว่าแต่
เอามาแจกขนมเร็วเร็วเร็วแจกขนม
เอาไป เอาไปรถไป
ปามาไปปะ
ก็บอกว่าไปเอาไง
มาเอา
มาเอาแล้วมาเอาแล้วมาเอาหลายๆแล้วลูก
พี่ขนมขนม
ยกค่ะมา
ขนมค่ะขนม ครับลูกครับ
ปามาไปเอาเขาหยิบไว้ตั้งดัง
เอาใส่ถุงหนูอยากกินอย่างใส่ถุงเลยเอาใส่ถุงให้น้องแน่เอา
สวัสดีครับ
ปัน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 ขนมเอาขนมมาแจกลูก
เดี๋ยวหนูเอาค่ะ
เออเออประทัน
เร็ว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 
อ่ะเลยลูกไป
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อข้าวหนึ่งข้าวหนึ่ง
อุ้ยฝ่าแม่
โอ้ยคน
เออเนี่ยวะ คุณบอกเนี่ยก่อน
เอายังเอานี่นะหมอ เอายังเอายังแม่
เป็นว่าอย่างวะ
เอานี่นะ
เอาไอ้เต้กินมันป่ะ
เดือด
โอ้ ปลา
พ่อแซมกินน้ำเด้อ เอานี่
ขอบคุณครับ
เอาเบอร์นี่
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
นี่น้ำใจเล็กๆน้อยๆค่ะ
ฝ่าแม่
โอ้ย
ขอบคุณครับ ปามีแม่เข้าปะ
นั่งนี่มันเที่ยงได้ไหมล่ะ
โอ้ย
ไม่ต้องเก็บไม่ต้องเก็บ
บ่ต้องเก็บลูกบ่ต้องเก็บไปเลยเอา เดี๋ยวถือให้พ่อพ่อกำลังไทยอยู่
ป่าเจ้ากระเทย
ไปเอาไปเอา ไปเอาไปรถไป ได้ละถือเอาไป เอาไปถือให้
ค่ะลูก
กินให้หมดนะ
บ้านฮัก เพิ่นมากินขนมกัน
หลาย
กินขนมปี๊บค่ะ เอาขนมปี๊บมาแจกค่ะมาเอาเลยค่ะเนี่ย มาเอาเลยค่ะ
ตัวนี้ยาวนะไม่ได้อ้วน
ก็กินได้บ่หลาย
ตาสองสัตว์ เอาคนเลยลูกสาวอีกไปไหนอ่ะ
ฮะ
เดมอนยังไม่ได้ตื่น
ผู้ใด
ขอบคุณนะคะ
ค่ะลูกอ่ะ
ไป
เดี๋ยว นี่ค่ะมากินเลยค่ะ ค่ะเอาเลยลูกเลยลูกเลยเลยกินเลยลูกแม่ลูกสาวแม่ลูกสาวแม่ ลูกสาวแม่กินเลย ค่ะ กินเลยลูกกินเลย
นี่
กินเลย ถุง เอานั้นก็ได้ลูกถุงไหนก็ได้เอามาเลยเอาเลยลูก ไปทายพี่หม่ำมาเมื่อกี้ ขออนุญาตทายได้มาผู้หมวดบอกว่าได้ครับว่าเลย